วันนี้เราจะมาดำที่กูบู นะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนชายหาดสาธารณะแต่เขาก็จะมี สถานที่สำหรับนักดำน้ำมาลง เป็นเหมือนสถานที่ที่แบบ ไว้ชมไหนก็มาได้ มีห้องน้ำนะครับเล็กๆมีร้านค้าเล็กๆเพราะฉะนั้น เครื่องดื่มน้ำขนมไม่ต้องห่วง ไม่มีมินิมาร์ทนะครับ เราก็จะลงจากตรงนี้เลย dive site ที่นี่จะมีสองจุด อ่าสถานที่คนจะลงอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะ อ่า นะ ตรงนู้นออกไปเนี่ยจะเป็นเรือจม โบคาเร็ก แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาพักน้ำ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ แล้ว dive ที่สอง เราจะไปตรงหน้าเรือนี้ เป็นปะการังเทียม ที่นี่นะครับมี ดำน้ำได้ตลอดแนวฝั่งเลย หินที่นี่จะใหญ่หน่อยนะครับ อย่าลืมอย่างที่ย้ำ บูทเท่านั้น เรามาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำก็ สะอาดใช้ได้ครับพอได้อยู่นี่นะครับพอได้ สะอาดอยู่ครับสะอาดอยู่ แล้วก็ก็จะมี ที่ให้เรา ล้างตัวนะครับ ร้านค้านี้ก็อุดหนุนได้ใครอยากกินขนมนมเนยนอกเหนือจากที่สตาฟถือมา เวลาลงน้ำนะครับจากจุดที่เราเตรียมตัวกัน briefing เราจะต้องเดินตามทางนี้ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยนะครับ อย่างที่บอกถ้าไม่มีบูทนี่จบนะครับจบข่าวต้อง เป็นแบบ Open Heel แล้วก็ใส่บูทเท่านั้น นะครับแต่เขาจะมีชาวบ้านเนี่ยมาคอยช่วยยกนะครับ การขึ้นลงนะครับโอ้ลำบากต้องใช้ทักษะนะครับในการดำ shore dive ใครไม่เคย ก็ต้องมาลองนะครับ เดินผ่านหินใต้น้ำก็จะเป็นหินอย่างนี้นะครับ ตรงที่ตื้นจะลำบากเวลาขึ้นมาซัดเดี๋ยวดูนะครับเวลาขึ้นมาซัด จะทรงตัวยาก ให้หันหลังนะครับให้หันหลังให้ทะเล อย่าหันหน้านะครับทั้งขึ้นทั้งลงเพราะว่า น้ำจะพัดคุณล้มได้ มันไม่ใช่ ง่ายๆเลยนะครับ หินอย่างนี้ไปถึงใต้ทะเลเลย นี่ครับผมต้องใส่บูท แล้วก็เดินแบกไป ต้องเดินแบบนี้ไป บูทมันก็จะเดินผ่านอิฐแล้วก็ต้องเดินผ่าน พื้นดินไปเรื่อยๆนะครับนะฮะบูทถึง
Dan jero ni pakai Malaysia jero.
จำเป็น
Jero.
หลังจากเสร็จไปหนึ่งไดนะครับ เราก็จะมาพักกันตรงนี้ ทางสตาฟเขาก็จะเตรียมมา น้ำดื่มชากาแฟ ขนม ผ้าขนหนู นี่คือชื่อสถานที่เขานะครับใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองเสิร์ชดู